ก็เบส
เปลี่ยนลูกดัมกับเบสนะ
ตรงนี้ตัวสามตัวบางทีมันก็ใส่ไม่ครบมา
ถอดน็อต ถอดน็อตสามตัวหลังนี่นะ
ใช่ครับ ถอดน็อตเนี่ยหนึ่งสองสามมันจะอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ยกกลับ นี่ถอดน็อตสองตัว
ครับอีกสามถอดอีกสามตัว
สอง
สองตัว
ถอดเยอะอยู่ ปุ๊บ ถอดสายนี่ ถอดสายดึงมาเลย
ครับ
แล้วก็ถอดน็อตหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
อยู่ข้างในนะ
น็อตสีขาวทุกตัวเลย
อันนี้เครื่องรุ่นอะไรนะอันนี้
มัน
ไอ
306สีหลอก
ใช่ไหมพี่เครื่องที่ล็อกอะนะส่วนมากมันก็เหมือน
335 3065
มันไม่ค่อยเปลืองหมึกอันนี้พี่อ่านว่า
มันเอากลับมาใช้ใหม่
มันรีไซเคิล
อืม
มันจะมีข้อดีข้อเสีย